การเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาซีเกมของประเทศกัมพูชาในครั้งนี้ อาจจะเป็นซีเกมที่ไม่น่าจดจำของชาวอาเซียนไปตลอดกาล เพราะทุกชาติในอาเซียนต่างก็เจอกับวีรกรรมสุดแสบของประเทศกัมพูชาในการตัดสิทธิการแข่งขันกีฬา เพื่อลดโอกาสในการชิงเหรียญทองให้น้อยลง ไม่ว่าจะเป็นการจำกัดสิทธิการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาในบางประเภท แต่เจ้าภาพสามารถส่งเข้าแข่งขันได้ครบทุกประเภท การเปลี่ยนกีฬาสากลให้เป็นกีฬาพื้นบ้านของกัมพูชา การบรรจุกีฬาใหม่อย่างกุนขแมร์เทควันโดเกาหลีเหนือ รวมถึงการตัดกีฬาสากลบางชนิดที่ประเทศเจ้าภาพไม่มีสิทธิ์ลุ้นเหรียญทองออกไป เช่นกีฬาเพาะกายและฟุตซอลเป็นต้น ส่งผลให้หลายๆชาติถึงกับโอดครวญว่าไม่ยุติธรรม แม้แต่ประเทศเวียดนาม ที่เป็นอดีตเจ้าเหรียญทองซีเกม ถึงกับเอ่ยปากว่าครั้งนี้ไม่ขอหวังถึงเจ้าเหรียญทองซีเกม แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือการเป็นเจ้าภาพซีเกมในครั้งนี้ อาจส่งผลให้ประเทศกัมพูชาเกิดวิกฤตการเงินขึ้น จนทำให้กลายเป็นประเทศที่ล้มละลายก็เป็นได้ การใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากในการจัดการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างสนามแข่งขันกีฬาใหม่ การซ่อมแซมสนามกีฬาให้สามารถใช้งานได้ บ้านพักนักกีฬาก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ และมีกำหนดแล้วเสร็จในช่วงสิ้นเดือนมีนาคม สนามซ้อมและรถรับส่งนักกีฬา รวมไปถึงการบริหารจัดการแข่งขันก็ไม่สามารถทำได้ เพราะการจัดการแข่งขันชนิดกีฬาที่มากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ถึง สามสิบเจ็ด ชนิดกีฬาชิงเหรียญทองมากถึง หกร้อยแปด เหรียญทอง ทำให้ประเทศกัมพูชาต้องรองรับทัพนักกีฬาจากชาติสมาชิกทั้งหมดราว หกพัน ถึง เจ็ดพัน คนเลยทีเดียว โดยนายฮุนเซน นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาได้กล่าวไว้ว่า นี่เป็นงานใหญ่ที่เราต้องใช้เงินทุนจำนวนมาก ถึงแม้จีนจะช่วยสร้างสนามกีฬาแห่งชาติ แต่ทางกัมพูชายังต้องใช้งบประมาณของตัวเองเพื่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ ซึ่งปัญหาในหลายๆด้านได้ส่งผลกระทบต่อประเทศกัมพูชาอย่างมาก จนทำให้ประเทศกัมพูชาต้องเปิดรับบริจาคจากประชาชนให้ระดมเงินบริจาคเพื่อช่วยเหลือนักกีฬาทีมชาติกัมพูชา โดยตั้งเป้าหมายไว้ หนึ่งล้านเหรียญสหรัฐหรือราว สามสิบสาม ล้านบาท แต่ปัจจุบันมีผู้บริจาคเพียง สี่พัน เหรียญสหรัฐเท่านั้น ทำให้ประเทศกัมพูชาต้องแก้เกมใหม่ โดยการจัดเก็บค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด การแข่งขันกีฬาซีเกมกับสมาชิกอาเซียนสูงถึง แปดแสน เหรียญสหรัฐ จากปกติที่ประเทศเวียดนามเก็บค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดเพียง หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐเท่านั้น จากการเก็บค่าลิขสิทธิ์ที่สูงถึง แปดแสน เหรียญ ส่งผลให้ประเทศกัมพูชาถูกวิพากษ์วิจารณ์จากสมาชิกเป็นอย่างมาก แต่ทางประเทศกัมพูชาก็ได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้จัดเก็บค่าลิขสิทธิ์ตามที่เป็นข่าว ทางด้านของรัฐมนตรีกระทรวงคลังและเศรษฐกิจของกัมพูชาก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าการจัดการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมในครั้งนี้ อาจใช้งบประมาณสูงถึง สองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หกพันห้าร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่สูงมากสำหรับประเทศกัมพูชา งบประมาณส่วนนี้เฉพาะในส่วนของการก่อสร้างสนามและบ้านพักนักกีฬาเท่านั้น ยังไม่รวมถึงจำนวนเงินที่ใช้บริหารจัดการระหว่างแข่งขัน และการรักษาความปลอดภัยให้กับนักกีฬา หากย้อนกลับไปในปี สองพันสี่ ที่ประเทศกรีซได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมภายใต้ชื่อเอเธนเกม สองพันสี่ ประเทศกรีซได้ใช้งบประมาณในการจัดการแข่งขันเป็นเงินจำนวนมาก เพื่อให้สมฐานะของประเทศต้นกำเนิดของกีฬาโอลิมปิกเกม แต่การจัดการแข่งขันในครั้งนั้น ส่งผลให้ประเทศกรีซพบกับปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนัก หลังใช้งบประมาณในการก่อสร้างสนามกีฬามากกว่าหลายพันล้านยูโร และยังไม่รวมถึงงบประมาณการบริหารจัดการการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก งบการรักษาความปลอดภัยให้กับนักกีฬา ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าหลังจบการแข่งขัน งบประมาณการจัดการแข่งขันทั้งหมด สูงแต่หลักหมื่นล้านยูโรเลยทีเดียว ทำให้เกิดหนี้ครัวเรือนจำนวนมหาศาล ผลกระทบจากวิกฤตการเงินยังส่งผลกระทบมาจนถึงปัจจุบัน ต้องมาดูกันนะครับว่าประเทศกัมพูชาจะสามารถบริหารจัดการการแข่งขันกีฬาซีเกมในครั้งนี้ได้อย่างไร เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบทางด้านการเงินของประเทศ จะคุ้มค่ากับเงินที่ลงทุนไปหรือไม่ การต่อยอดสนามกีฬาแห่งใหม่จะไปในทิศทางใดหากมีความคืบหน้า ทางช่องเกาะกระแส SOCIAL จะมาอัปเดตให้ฟังกันครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ